Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
นิยามและความสำคัญของโลกาภิวัตน์อีกทีหนึ่งในมิติของอุมมีค่ะ
โลกาภิวัตน์จริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่ายุคไหนนะคะมันเป็นเพียงแค่คำนิยาม เพราะงั้นท่านมาสังคมเราก็คือเป็นสังคมออนไลน์ นะสังคมที่มันไร้พรมแดนมันแชร์กันไปแชร์กันมาวันที่สิบสี่กุมภาเปิดบริสุทธิ์นับไปเก้าเดือนจะมีเด็กถูกทิ้งมากขึ้น แต้มแต้มเด็กประเทศอังกฤษทำยังไงให้ผู้หญิงเด็กวัยรุ่นมห้ามหกจะทำยังไงให้เราท้องพร้อมกันแล้วก็ทำแต้มยังไงให้นอนกับผู้ชายแล้วสามารถท้องพร้อมกันได้มันก็จะออกรูปออกมา นั่นคือสิ่งที่สร้างไว้ในขณะที่อิสลามบอกในหะดีษที่บอกว่าอิสลามเนี่ยมาอย่างคนแปลกหน้า แล้วจะกลับไปอย่างคนแปลกหน้าดังนั้นสังคมออนไลน์ไม่ว่ายุคไหนเนี่ยชัยฏอนทำงานแบบมืออาชีพและมันคือเครื่องมือของชัยฏอน นะคะ อย่างนั้นถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราขอเกิดหรือเปล่าเราไม่ได้ขอเกิดนะคะอัลเลาะห์เป็นผู้ทรงประทานเรามาให้เกิด ทีนี้ต้องมานั่งถามตัวเองว่าแล้วเรารู้หรือเปล่าว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร จริงๆคำว่าดาอีนะคะในยุคโลกาภิวัตน์เนี่ยมันคือบทบาทเดียวกันตั้งแต่สมัยนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่อย่าลืมว่าชัยฏอนเนี่ยมันไม่หลับไม่นอนไม่มีวันหยุดพักผ่อน ชัยฏอนเล่นกับนบีอาดัมไม่ได้เนาะ แล้วก็มาเล่นกับท่านหญิงฮาวาแล้วก็เล่นได้สำเร็จ ตอนนี้ผู้หญิงเราก็เหมือนกันเข้าใจเข้าถึงและพัฒนาผู้หญิงจีบผู้ชายผู้ชายมีน้อยที่มีอยู่ก็ไม่รู้นะคะเป็นตุ๊ดเป็นเกย์ไม่ต้องพูดถึงนะคะที่เหลืออยู่ก็ไม่กี่คนผู้หญิงเรานี่ชำนาญการอีก ผู้หญิงเยอะนะ แต่เป็นทอมกับดี้ก็เยอะ สมัยสมัยท่านนบีลุตนี่ผู้ชายกับผู้ชายเองนะแต่พอมายุคนี้เนี่ยเพราะว่าสังคมในยุคออนไลน์พยายามทำว่าผู้หญิงกับผู้หญิงได้ด้วยกันเป็นเรื่องปกติผู้ชายกับผู้ชายออกมาจดทะเบียนเป็นเรื่องปกติและพยายามสร้างทุกอย่างชัยฏอนเนี่ยพยายามทำให้เรื่องที่มันบาปเป็นเรื่องปกติ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้ไม่ได้รู้เครื่องมือของชัยฏอนในยุคสังคมโลกาภิวัตน์หรือสังคมออนไลน์เนี่ย เราก็จะหลุดไปอยู่ในบ่วงของมัน โทรศัพท์ที่ลูกใช้ก็คือหนึ่งเครื่องมือ นะคะ Facebook ที่บอกว่าโอ๊ยปกติวัยรุ่นวันนี้ต้องมาเปิดดูว่ามีใครกดไลค์ให้เราเท่าไหร่ มีคนบอกรักเราเท่าไหร่ นะคะปกติเหมือนอาจารย์ยกเคสเมื่อกี้ถามว่าเออเขาจัดงานสำหรับควายกับควาย Buffalo Village ด้วยกันเนี่ยถามว่าควายกับควายมันเอาเพศเดียวกันหรือเปล่า มันไม่เอานะ ควายมันรู้จักเลือกเลยว่ามันเอาเพศตรงข้ามแต่มนุษย์เนี่ย นะคะทำไมถึงเอาเพศเดียวกันในสังคมปัจจุบันมันคือแผนในการทำลายล้างแต่งั้นถามว่านี่คือสิ่งจำเป็นที่อิสลามมาอย่างอย่างคนแปลกหน้าที่คนที่จะต้องเป็นนักดาอีจะต้องรู้บทบาทตัวเองที่ถูกส่งมาเป็นสสของอัลเลาะห์บนหน้าแผ่นดินคอลิฟะตุลลอฮ์บนหน้าแผ่นดินเพราะคุณ ไม่ได้ขอเกิด นะคุณถูกส่งมาเพื่อเป็นตัวแทนบนหน้าแผ่นดินนะคะแล้วก็เป็นประชาชาติต้นแบบมีเชื่อว่าคนที่นั่งตรงนี้คือคนที่อัลเลาะห์ทรงหยิบยกมาให้เพราะงั้นณวันนี้เนี่ยการเป็นนักดาอีเนี่ยนะสิ่งที่เราจะต้องมานั่งมองว่าต้องรู้เท่าทันในยุคโลกาภิวัตน์ว่าอะไรคือเครื่องมือชัยฏอน นะคะเพราะงั้นเนี่ยในยุคโลกาภิวัตน์เนี่ยลูกจะต้องรู้ว่าสังคมของความเป็นจริงเนี่ยเราจะอยู่ยังไงให้รู้เท่าทันมัน ที่สำคัญรู้เท่าทันหัวใจของคุณก่อนนะคะเพราะฉะนั้นคิดว่า ในโลกาภิวัตน์ที่มันมีสื่อมากมายจนถึงเข้ามาในรั้ว มีคิดว่านั้นรุ่นต่อไปรุ่นหนูเนี่ยสงสัยนะคะ ถ้าเราไปดูที่ ไปฟังเขาบรรยายเสวนาอาจารย์มัจลันร่วมด้วยนะคะที่บอกว่า ยุคสังคมออนไลน์ต่อไปจะนอนเนี่ยสไลด์เปิด iPhone จะนอนแล้วยังกดไม่ต้องพูดแล้วค่ะ สั่งด้วยเสียง นะคะ แล้วก็ยังมีอีกเหมือนกันผู้ชายบางคนก็พยายามใช้เครื่องมือพวกเนี้ยเขาเรียกว่าจีบแบบมืออาชีพนะคะโทรศัพท์ให้มุสลิมะช่วยปลุกโทรศัพท์ละหมาดซุโบฮ์อ่าปรากฏว่าโทรศัพท์เครื่องของนายนี่มันปลุกไม่เป็นหรือยังไงนะให้ผู้หญิงมาปลุกนะผู้หญิงก็ขยันขยันปลุกอาบังละหมาดซุโบฮ์เขาเรียกว่าจีบแบบมืออาชีพ
من حبها قلبي القلب يومي لك مشى.